Where will you buy? In Surin or in Bangkok?
เฮ็ดงานหยังเขาสิได้เก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์
You cannot drive.
ถามเพิ่น
No, I'm just gonna drive it to the shop and
You old enough?
สิบ่ไป
What do you mean? I always drive the motorbike in Surin and in Bangkok at the shop.
หลวงพ่อ
You need the
เป็นอะไรจะมาเก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์
ถามเพิ่นไปเฮ็ดงานหยังสิได้เงิน
You got 30.
คือหูว่า40,000มอเตอร์ไซค์อย่าง40,000
Me.
มึงนี่ก็บอกว่ามีทำไมไอ้ห่าบ้า
She said, "How do you know a bike is 40K?" I said, "Yeah, it have some 40K."
ไอ้เละอืม
มึงสิซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ลูกบ่
บอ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 
มันขี่รถห้าง
Ball, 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 ball.
เครื่องคันห้างนั่นให้เป็นกัน
เนี่ย จะเก็บเงินซื้อมอเตอร์ไซค์มาสั่นยังสิมาหาเฮ็ดเด้อหลวงพ่อ No, I'm not gonna let you do that.
The bike like this, the red one.
โอ้อีหลี
That one, I want the other one.
แก้วมอเตอร์ไซค์เจนซี่จักบาท
อันนี้70,000
70,000?
How much?
70K.
70. I thought you said 40.
มีมอเตอร์ไซค์40,000บ่
Six.
ฮะ